ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <coughs> ตอนนี้คือเสียงแหบมากซึ่งเราได้กลับมาเล่น Roblox กับให้พวกเธอดูกันอีกแล้ว วันนี้ดีใจมากวันนี้เราจะมาเล่น map Obby กัน แต่คือตอนนี้ฉันเอามาพากย์เสียงใน CapCut นั่นเอง แต่คือตอนที่ฉันเล่นอยู่ฉันยังหา map Obby ไม่เจอฉันก็เลยต้อง search แต่รอให้ทุกคนรอเราต้องรอให้เรา search ก่อน <coughs> เราไม่มีเวลาลงให้ทุกคนเลยนะคะ โดยที่เรามาลงครั้งนี้เพราะว่าเราอยากให้คนดูได้ดูคลิปเราอย่างสนุกสนานนั่นเองสำหรับใครที่อยากดูมาประมาณ 7 เดือนไปดูได้นะคะ ตอนนี้เราลงแล้ว ตอนนี้นะคะก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆเลื่อนจนกว่าจะเจอแต่ก็ไม่เจอค่ะ แล้วก็เลย <coughs> หมดปัญหาค่ะ เราก็เลยต้อง search เอาค่ะทุกคน ให้ถ้าทุกคนจะเล่นเนี่ยให้ OBBY นะคะ แล้วทุกคนก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูได้เลยนะคะว่ามันจะมีแบบ obby หลากหลายมากๆ <coughs> แต่ถ้าใครไม่อยากเล่นแบบ obby สามารถพิมพ์อันอื่นลงมาใน search ได้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ คนที่เป็นมือใหม่สำหรับการเล่น Roblox นั่นเองอะ <coughs> เราก็จะมาเล่นแบบ Super Fun Obby 725 ด่านนั่นเอง แต่เราจะเล่นถึงแค่ 30 ด่าน นั่นเองค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้อ่ะมันจะมีบางด่านที่เราแบบโมโหมากจนโมโหจนฉันจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วจ้า คือแบบเครื่องเราอ่ะเป็นความที่มันหน้าจอแตกค่ะทุกคน แล้วมันอ่ะจะกดไม่ได้เพราะว่าหน้าจอมันแตกแล้วมันไม่มีการควบคุมของไฟฟ้า ซึ่งเราก็กดเข้าไปแล้วมันก็กดไม่ได้อย่างเงี้ย <coughs> กดกระโดดเนี่ยเราก็ต้องกดที่ปุ่มกระโดด ซึ่งแท็บเล็ตเราเนี่ยมันจะเป็นแท็บเล็ตที่มันแตกแล้วที่เราทำหล่น แล้วคือประเด็นว่าเราอะกดไปที่ปุ่มกระโดด และไอ้ปุ่มกระโดดเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมกับไฟฟ้าที่อยู่ในเครื่องแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ต้องกดตรงมุมถึงมันจะได้ ซึ่งแท็บเล็ตอันนี้มันใจร้ายกับเรามากค่ะทุกคน คือแบบมันอะมันทำไมมันต้องแตกตรงปุ่มกระโดดหรือว่าปุ่มที่มันสำคัญด้วยค่ะทำไมไม่แตกตรงอื่นที่ฉันไม่ได้กดอะไร ฉันถามแค่นั้นนะ <coughs> แต่ปากกาที่เราใช้เลื่อนแท็บเล็ตเนี่ย มันก็ไม่สามารถเล่น obby ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องใช้2มือในการเล่น obby และการใช้ปากกากับมือไปด้วยกัน จะเกิดทำให้หน้าจอค้างค่ะทุกคนแท็บเล็ตเราก็จะเป็นประมาณนี้แหละ คือแท็บเล็ตรุ่นนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ต Samsung A6 นะคะ มีปากกาค่ะทุกคน อ่ะมาต่อกันภาคเลยนะคะ คือแบบมันค้างแบบมันกดไม่ได้เลย เราต้องกดมุมๆเนี่ย ตรงกระโดดอะแล้วทุกคนดูด่านที่เพื่อนเบคอนอยู่ด้านหน้านะคะ คือเพื่อนอะเขาก็พยายามเดินไปเนาะ แล้วก็โดดไปกระโดดไป เนี่ยทุกคน แล้วเผลอกระกดกระโดดตรงกลางพึ่ง ตรงกลางปุ่มกระโดดอะเป็นไอ้ปุ่มกระโดดที่มันอะ <coughs> ที่มันจะแตกแล้วมันกดไม่ได้ มันไม่ได้เชื่อมกับแท็บเล็ตเรา ซึ่งเราอะก็เป็นคนกดมุมไง แล้วคือคราวนี้เราเพิ่งรู้ว่ามันกระโดดไม่ถึงแบบเราจะเคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเหมือนที่เราไอ้นี่แล้วอะทุกคน คือแบบมันโคตรโมโหเลยอะทุกคน อันนี้เราก็จะพยายามไปเรื่อยๆ <coughs> พยายามกระโดดไปเรื่อยๆ นะ <coughs> แต่เราก็ผ่านมาได้สักที ซึ่งเราจะจบกันที่ด่านนี้ เพราะว่าด่านที่เราเล่นอันนี้เป็นด่านสุดท้ายเกือบ 30 แล้ว ที่เราบอกทุกคนไปอ่ะ ซึ่งมันแบบโคตรน่าโมโหเลยค่ะ ฉันกระโดดแล้วมันไม่กระโดดให้แมปนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว EP หน้ามาต่อนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย